กินไปพี่ใหญ่กินไปกินแถวนี้แหละ อย่าไปเข้าหมู่บ้านเขานะ เออหากินแถวนี้แหละ ถ้าเข้าหมู่บ้านไปเดี๋ยวเขาไล่เอา กินแถวนี้ไม่มีใครมากวนนะ ทำไมเหลืออยู่แค่นี้เองล่ะไปไหนกันหมดอ่ะ หืม เออไปไหนกันหมดล่ะพี่ใหญ่ ฮะเหลืออยู่แค่นี้เองเลย เอ้ยไปทางไหนกันหมดวะ เออกินไปนะ ไปไปนอนไหนเดี๋ยวตามไปด้วย ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปไม่ต้องรีบ เดี๋ยวตามไม่ทัน เออค่อยๆไปนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆ <laughs> เดี๋ยวไปด้วยไปด้วยอย่าไปไหนอ่ะไปด้วย โอ้โหพี่ใหญ่นี่เหมือนจะเอาจริงเลยนะ เออ วิ่งมาซะเต็มที่เลย <laughs> เอาอย่าไปทำของหัวหน้าเขาสิ ไม่ต้องทำไม่ต้องทำ ทำทำไมล่ะ เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดไปไหนกันหมดอะเหลืออยู่แค่เจ็ดตัวเอง เออพี่ใหญ่ เออพี่ใหญ่ไปไหนกันหมดวะ หืมนี่มาอยู่กันแค่นี้เอง หืม ไปไหนกันหมดล่ะ กินไปกินไปหากินไป ไหนตัวเล็กแอบอยู่ไหนวะไม่เห็นเลยตัวเกิดใหม่ หืม แอบมิดเลย ไม่เอาหรอกเออบอกกันไว้บอกกันไว้ รู้จักกันแล้ว รู้จักกันแล้ว เนาะ ไม่มีอะไรหรอก จะมาดูเฉยๆว่าวันนี้จะไปนอนที่ไหนไปกินที่ไหนนอนที่ไหนเนี่ย บนเขานั่นก็ ขึ้นไปแล้วก็มี ขึ้นเขาไปแล้วก็มี พวกเรายังไม่ได้ขึ้นเขาเลยเลย ขึ้นไม่ทันเลย ฮะ โอ้ต้องหกเจ็ดสิบตัวไปไหนกันหมดวะเหลือแค่เจ็ดตัวเอง ว้า <laughs> เตะทำไมอ่ะ เตะดินทำไรอ่ะ นู่นเขาไปกินแล้วนู่นน่ะนู่นนู่นไอตัวเล็กไปแล้ว ตัวเล็กไปกินแล้ว เออนี่มันได้เวลาหากินแล้วเนาะ หกโมงกว่าแล้วเนี่ยหกโมงสิบสองนาทีแล้วเนี่ย ได้เวลาหากินแล้วผมก็จะกลับบ้านพอดีเนี่ยผ่านมามาเจอพี่ใหญ่เนี่ย นะ เออไม่คิดว่าจะเจอด้วยเนี่ยมันจะกลับบ้านแล้วเนี่ย พอมาเจอก็เลยต้องแวะทักทายกันหน่อยสิเนาะ โอ้ยตัวเล็กแอบอยู่ข้างๆเลย <laughs> แอบอยู่ตรงกลางนี่เองไอ้ตัวเล็ก เออมันหกโมงกว่าจะซูมมันก็ไม่เห็น มันก็ไม่ชัด นะซูมมากก็ไม่ได้ เออถ้าไม่ค่อยซูมมันก็จะชัดหน่อย มืดแล้วด้วย เออพี่ใหญ่ไม่ไปผมก็ไม่ไปละเฝ้าพี่ใหญ่อยู่นี่แหละ <laughs> เออถ้าพี่ใหญ่ยืนให้ดูก็จะเดี๋ยวดูพี่ใหญ่อยู่นี่แหละ ไม่หนีหรอก เนาะ เออ คุยกันดีกว่า คุยกับพี่ใหญ่ดีกว่า พี่ใหญ่ก็ยืนฟังไป ผมก็โม้ไป นะ โม้ให้พี่ใหญ่ฟังก็ไม่รู้จะพูดอะไรละ เล่านิทานโอ้ยตัวเล็ก ตัวเล็กกระจ้อยหนึ่ง เออตัวเล็กเล็กจังเลย หืม ตัวเล็กได้สี่ห้าวันแล้วนะเราเนี่ย ไหนพอมาดูหน้าหน่อยโอ้โหเกิดได้ตั้งห้าวันละ อ่ามาดูตัวห้าวันหน่อยสิ โอ้ยซูมก็ไม่เห็นซูมก็แตก เออ นี่ช้างห้าวัน เออเดินเก่งแล้ว เก่งแล้ว จะไปทางไหนเอ่ย ไปทางไหนเอ่ย ไปด้วย เดี๋ยวตามไปนะ ไปล่วงหน้าไปก่อนเดี๋ยวตามไป เออ ไปดิไม่เดินแล้วยืนยืนทำไมล่ะ เออ ไปไป เดี๋ยวตามไป โจคิดว่าของใหญ่ไปไหน แอบอยู่พุหนองปิงนี่เอง โอ้พี่ใหญ่ คิดว่าไปไหนกันหมดอยู่พุหนองปิงกันนี่เอง อย่าทำที่โอ้อย่าไปเที่ยวหักต้นไม้เขา ไม่เอา โอ้ยตัวเล็ก ตัวเล็กบอกแม่หน่อยที่อย่าเที่ยวไปหักต้นไม้เขาเยอะ เออกินหญ้ากินไผ่กินอะไรไปไม่ต้องไปหักต้นไม้นะ อุตส่าห์ปลูกไว้ เออ ดีละ อย่าไปหักต้นไม้เอออย่าไปหักอย่าไปหัก เก่งเก่งพี่ใหญ่เก่งมาก นะไม่ต้องไปหักต้นไม้เขานะ เออ นั่นแหละดีละดีละ เดี๋ยวจะกลับแล้วมานี่มันจะทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ย มาดูเฉยๆว่าวันนี้อยู่ที่ไหนกันบ้าง ไม่เห็นไปกินน้ำที่สระเลย นะวันนี้ หลวงปู่ก็ทำบุญให้ด้วยนะ เออแจกผ้าห่มไปต้องสองพันกว่าผืนน่ะ เออพวกเราก็ได้อานิสงส์ด้วยนะอานิสงส์ที่หลวงปู่เขาทำให้นะ เออชาวบ้านเขาก็ได้ห่มอบอุ่นหน้าหนาวก็จะเข้ามาแล้ว เออหากินไปเดี๋ยวจะกลับแล้วไม่กวนแล้วล่ะอืม พอกวนก็มองไม่เห็นแล้วมันมืดแล้ว อืมไปไปไปหากินนะ พรุ่งนี้ไปนอนไหนอ่ะ <coughs> เออเข้าไปภูหนองปิงแล้วหรือจะกลับไปภูปู เอาไงดี จะนอนไหนดี มืดแล้วด้วย ไม่เห็นละพอกลับบ้านแล้วทีนี้